สวัสดีครับผม รีวิวรถนะครับ รีวิวขายแล้ว รีวิวขายรถนะครับผม BMW F800GSA ปี 2016.17 นะ นี่ครับ เดี๋ยวรีวิวให้ชม เป็นรถของช่องเองนั่นแหละครับ ก็จะมีสปอตไลท์นะครับ สปอตไลท์ศูนย์ ข้างล่างอีกคู่หนึ่งก็เป็น3คู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียม กันล้มกันกาดของเดิมนะครับ พอล้มเดี๋ยวมันหักในตัวเนี้ย โซ่สเตอร์เต็มนะครับ มีกระเป๋าของ Touratech แล้วก็ไอตัวนี้ด้วย ตัวล็อกคันเร่ง กุญแจ2ดอกนะครับ แล้วก็ GPS Garmin Zumo พร้อมชุดล็อก Touratech ปี๊บ3ใบนะครับ ปี๊บบนไม่ใช่ของ VM นะครับ เป็นของ Box ADV แต่ใช้กุญแจเดิมของรถได้ มีท่อ Akrapovic ยางเต็มนะครับ โซ่สเตอร์ เพียบ มีหยอดโซ่ Scottoiler ตีนเป็ดนะครับ บังโคลนหน้าหลังต่อ บังโคลนต่อ ตัวกันลมเพิ่ม ตัวกันลมชิวหน้าเพิ่ม ตรงนี้ โดยรวมประมาณนี้ครับ เลขไมล์ประมาณ 26,000 หน่อยๆ โช้คหน้าหลังไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่พูดผิดโช้คหลังไฟฟ้า ปรับได้3ระดับนะครับ ถังน้ำมันจุ 24 ลิตร ขับได้ถึงประมาณ 400 กิโล ถ้าไม่บิดมากนะครับ มีโค้ดสวิตนะครับ เปลี่ยนถ่ายแล้วมันเครื่องก็หายแล้วครับ 26,000 หน่อยๆเดี๋ยวฟังเสียงครับ ท่อ Akrapovic เปิดสปอตไลท์นะครับ ไฟติดครบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจติดต่อได้ครับ รถอยู่ปทุมธานีนะครับ สามโคก มาดูรถก่อนได้ ก็ สนใจติดต่อได้ที่ 096 ครับ 879 3919 แน็กครับ